สวัสดีมิตรรักนักเตะกันทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eFootball สองพันยี่สิบห้า ครับผม วันก่อนนะครับผมไปปั๊มไก่สร้าง ไอ ดี ไก่มานะครับ ได้เป็นอ่าเทรนอเล็กนะครับ ร่างโชว์ไทม์มานะ แล้วก็วันนี้ครับผมไปทำภารกิจมาอีกนะครับ ได้เวลาของ ไอ ดี ไก่แล้วครับ ผมจะมาสุ่ม Epic ฟรีนะครับ ครั้งที่หนึ่งครับยังไม่ได้นะครับผม สวัสดีวันอาทิตย์ที่สดใสด้วยนะครับ เงินก็มีอยู่ สี่ร้อย ทองนะ สะสมอ่ะมาครั้งที่สองครับ ขอเบิกแต้มบุญหน่อยเร็วนะ ขอ Epic สักอีกอีกสักตัวแล้วกันนะครับผมวันนี้ มาครับมาดูว่าจะได้ใครนะครับผม ได้หรือเปล่านะครับหนึ่ง สอง อ้าวอ้าว มาแล้ว อุ้ยมาแล้ว อุ้ยเสื้อขาว เรียบร้อย เดวิดเบีย อุ้ย โอ้ย ไอดีนี้ไอดีไก่ได้สองตัวแล้วครับ ได้ Epic แล้วก็ Showtime ครับ โอ้โห โอ้ my god สุดยอด ไอดีที่เติมมันไม่ได้ออกอย่างนี้นะครับ ผมดีใจมากวันนี้ ไอดีไก่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเนี่ย โอ้ยมาแล้วครับได้ทำแล้วครับผม เดี๋ยววันหลังผม ขอไปหาโค้ดดีๆก่อนนะครับ ตามหาโค้ด เพชชั่นแปดสิบแปดก่อนครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ อ่ะ เทรนอเล็กนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะกันนะครับผม กล่องสูงครั้งสุดท้ายครับ จะได้หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวมากดอีกหนึ่งทีครับผม ได้มาตัวหนึ่งแล้ว กล่องนี้ขออีกสักตัวเป็นไร <laughs> โลภ ให้ไหม ไม่ได้ครับ อืม ไม่เป็นไรครับผม ดีใจแล้วครับผม ไอ ดี นี้ สุดจัดครับ ได้ตัวเทพมาสองตัวไม่เสียจักกบาท เฮ้ย ผมเพิ่งเข้าใจ feeling ของสายฟรีแบบนี้นะครับ
สุ่มไปทั้งหมดสี่กล่องครับเพื่อนๆได้มากล่องแรกเลยครับ
เวลากด ได้แต่ละตัวนี่แบบ
กล่องที่เหลือก็กินเกลือกระปุกนะครับ
สุดจริงๆนะเพื่อนๆ
ไม่เป็นไรครับอย่าโลภมาก ไอดีนี้ได้สองตัวแล้ว
เอาละครับเนี่ยพอได้มาก็แต้มอัพ skill ก็ยังไม่มีครับ
โอ้ยโคตรดีใจอ่ะ
อัพได้ยังไม่เต็มเดี๋ยวผมไปหาแต้มมาอัพให้เต็มก่อนนะครับเพื่อนๆ ได้แล้วครับเป็นเดวิดบียา สุดยอด เอาละครับผมไปเล่นภารกิจเพิ่มแล้วครับผมอ่ะตอนนี้ได้อัพเต็มแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าโค้ดยังอยู่แค่เจ็ดสิบครับ ก็เลยได้แค่เก้าสิบห้านะ ก็เดี๋ยวจะไปหาโค้ด แปดสิบแปดมาก่อนนะครับ ก็บีย่านี่ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่นะฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะกลับมาอีกครั้งนะครับ ถ้าผมตามหาโค้ดได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับผมอเล็กนะครับ เทรนอเล็กนะครับผม เอาละครับเราได้ตัวมาสองตัวแล้ว อันดับต่อไปนะครับ เราไปตามล่าประธานเป้กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะไปเคลียร์ด่านก่อนนะครับ เคลียร์อีเวนต์ก่อน เคลียร์อีเวนต์นะครับผมสะสม สามพัน แต้มนะครับผมรับกล่องสุ่มนักเตะสายเขียวฟรีหนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวเราไปล่าประธานเป้กันนะครับ นี่นะครับผมการเดินทางของมือใหม่ปั้น ไอ ดี eFootball สองพันยี่สิบห้า นะครับผมตามล่าประธานเป้ครับอันดับต่อไปนะครับผมก็เสริมความสวยงามของทีมนะครับผมเพิ่มความแข็งแกร่งนะ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆ เดวิดบิยาเตะไปครับไม่เข้าครับ แล้วก็เมสซี่มาซัดเข้าไปอีกทีครับ ปั่นเข้าไปเต็มๆซัดเต็มหม้อล่อเต็มแก้ว เดี๋ยวเราจะตัดไป เอาแล้วครับ ได้เวลามาสุ่มแล้วครับ ประธานเป้ครับผม รับของรางวัลก่อนนะครับผม เอาละครับ เราไปล่าประธานเป้กันนะครับผม เข้าไปที่ Contracts นะครับผม เข้าไปที่ Specialist Playlist แล้วก็ไปที่ Card P O P O T W มาแล้วครับผม Worldwide นี่ครับประธานเป้ยืนชี้นิ้วอยู่นะครับ โอ้โห นะไปครับเราไปล่ากันครับ ไปเลย let's go come on จันเป้จันเป้ เป้อารักปักอาเร่เอ๊ะไม่ใช่ เป้อาราลักปักอาราเร่เอ๊ะเล่นอะไรวะเนี่ยจะมาไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยเสื้อแดงใครครับ หน้าป้ายหรือเปล่าเอาไม่ใช่เสื้อสีส้มหรือเปล่า สีแดงสีแดงสิอ่า เอ้าอย่างน้อยก็ได้หน้าป้ายนะ แต่พี่เป้ไม่มาครับ ประธานเป้ของเรายังไม่มา ได้เป็นดาวีสนะครับผมอ่ะไม่เป็นไรครับ ก็กำลังขาดอยู่หลายตำแหน่งครับ เอาไปว่า ไอ ดี นี้เราได้ แอล บี มาเพิ่มนะครับผม ไอ ดี ไก่ตัวนี้นะครับผมเราได้มาแล้วครับสามนักเตะนะครับผม ดาวีแล้วก็เดวิดบียานะครับ แล้วก็เทรนอเล็กซ์นะครับผม นี่จัดเข้าทีมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม แต้มอยู่ที่ สองพัน กว่าๆครับ สองพันหก สองพันหกร้อยห้าสิบหก เนี่ย นี่ครับได้มาแล้วครับผม แล้วก็ยังมีไฮไลท์ด้วยนะครับ ที่สุ่มไปนะแล้วก็มีตัวฟรี login ด้วยนะครับ ดูค่าพลังครับ ค่าพลังก็ค่อนข้างสวยนะครับโอ้โห diff แปดสิบห้าเลยนะไหนเรามาดู speed กันว่าเท่าไหร่เอ่ย speed อยู่ที่ เก้าสิบสอง กับ เก้าสิบสอง เท่ากันเลยครับผม เตะแรง แปดสิบ ครับ stamina ความถึก เก้าสิบเอ็ด ครับ แล้วมีสกิลอะไรให้บ้างนะฮะ สกิลมี double touch ครับผม cut behind turn สกิลมงนะครับ แล้วก็มีสกิล pin pinpoint cross ด้วยนะครับ Through Passing นะมีสกิลจ่ายบอลก็ค่อนข้างครบเครื่องนะฮะ โอเคครับ แม่ ไอ ดี นี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสจริงๆนะครับผม วันนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยแล้วกันนะครับผมฝากกดติดตามช่องด้วยแล้วกันนะฮะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะฮะ สวัสดีครับ